สิบอกอันนึงบ่ได้เอามาอวด สิบอกว่าเห็นแม่น้อยเป็นจั่งซี้นะแม่น้อยอยู่เมืองนอกได้ผัวฝรั่งอยู่สวีเดนแม่น้อยแต่งหน้าแต่งตาของแม่น้อยมีอีหยังแหน่ หมดชีวิตมีกระตาเดียวนะคะมีกระตานี่กระตาเดียวนะคะ กระตานี่กระตาเดียวก็บ่ได้มีอีหยังมากมายนะคะ แป้งจอห์นสันใส่ประจำใส่ประจำก็บ่ได้ทาทุกมื้อมื้อนึกอยากได้ก็มื้ออยากใช้ก็ทานะคะแต่ว่าสิมีกระป๋องใหญ่ อีกนะคะ เป็นแป้งฝุ่นธรรมดาซื้อมาจากเมืองไทยเวลาไปเมืองไทยก็หอบมา2กระป๋อง3กระป๋องเพราะว่าก็คุ้มอยู่เพราะว่ามีหน่อยซื้อแบบรุ่นน้อยรุ่นใหญ่รุ่นน้อยเนี่ยเอาไว้ถ้าพกเวลาไปใส่ก็ใส่ในกระเป๋าสะพายไป แต่ส่วนมากบ่ได้ใส่ดอกเพราะว่าบ่มักใส่กระเป๋าบ่มักพายกระเป๋านะคะ อันนี้ก็ไว้ใส่สำรอง แป้งผงศรีจันทร์ ไว้ทาหน้าเวลาผื่นมันขึ้น อันนี้ก็เพิ่งไปซื้ออยู่ร้านพม่ามานะคะ แป้งพรเพราะว่าแป้งหมดนะคะแป้งทาหน้าปกติแล้วสิใส่ของอัน ชีเน่ตบทีเดียวเอาอยู่ ตบทีเดียวก็เอาบ่อยู่ดอกหนาจังซี่นะคะ เป็นแป้งพรตลับหนึ่ง50กว่ากับ300กว่าบาท ส่วนมากจะใส่แป้งตัวนี้นะคะมันหมดก็เลยบ่ได้ใส่มันมีแต่กระจกมันนะคะนี่มันหมดใส่มันพุ่งมันแล้วนะคะ เพราะว่าพอดีน้องเขามาเยี่ยมมื้อนั้นเขาให้มาสองกล่อง จากเมืองไทยก็ได้เอาที่จริงฝากเขาซื้อนั่นแหละบัดนี้เขาก็เลยมาเยี่ยมไข่พร้อมกับขนมกับนมเขาก็เลยบอกว่าเอาดอกพี่น้องหนูให้เป็นของเยี่ยมไข่ไปเลยก็เลย คืนชีวิตมาในสองกับในสองตลับนะคะนี่น่ะก็ใส่ทอนนี้นะคะสำหรับแป้งทาหน้า จริงๆนะ บ่มีชีเน่ไม่น่าก็ใส่แป้งตลาดนัดถ้าพี่น้องย่างตลาดนัดพี่น้องจะเห็นตลาด ยี่ห้อนี้นะคะวางอยู่อ่องยองแองแยงอยู่นำเวลาเขาขายอัน นี่แหละเครื่องสำอางนำตลาดนัดนะคะมีหน่อยใส่ตัวนี้นะคะใส่จนสิเหียนแล้วค่ะใส่จนสิหมดแล้วนะคะบ่มีดอกค่ะของแพงของแพงสิมีแค่ลิปสติกนะคะที่แพง อันนี้ก็ซื้อตลาดนัดนะคะนี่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 ที่ทาแก้มนี่ตลาดนัด2กระปุกนี่มาจากเมืองไทยนะคะ ส่วนนั้น ที่ทาตากะ นี่ค่ะ ตลาดนัดนะคะบ่ได้ตัวบ่ได้ต้ม ตลาดนัดลาลานะคะมาจากเมืองไทยนะคะ มีอยู่2อันอุ้ยร่วงโอ้ยร่วงโอ้ยแผลข่อย มีอยู่2แถวนะคะนี่ตลาดนัดนะคะ เท่านั้น บ่ค่อยแต่งนานๆเนี่ยสิแต่งเทื่อนึง สำหรับหวีก็บ่ต้องหยังเลยค่ะตลาดนัดนะคะตลาดนัดเมืองไทยค่ะอันละ5บาทนะคะซื้อมา3อันใส่อยู่นี่ โอ้บ่แม่น 4-5 ปีแล้วบ่หวี3อันนี้ อันนี้ก็ตะไบ ถูเล็บ ห่างๆอันนึงเท่านั้นในกระตานี่ ส่วน ของที่แพงแน่ก็สิเป็นลิปสติกนะคะเพราะแม่ใหญ่ใช้ของลิปสติกบ้านนี้นะคะเป็นยี่ห้อ Revlon นะคะเพราะว่ามันสิ เอาอยู่นะคะ ทีเดียวเอาอยู่นี่ก็คือลิปสติกอยู่ในกล่องนั้นจะมีแค่นั้นแหละที่ของแพงแพงก็เป็นเงินบ้านนี้ก็ร้อย ถ้าซื้อในห้างมันจริงๆนะ149ก็ประมาณ700กว่าบาทแต่แม่ไหย่น้อยจะซื้อยามเวลาแม่น้อยไปเรือนะคะไปเรือแม่ใหญ่ซื้อมันก็จะถือมันก็จะอยู่400กว่าบาทถือกว่ากันเกือบครึ่งนะคะ เวลาไปเรือแต่ละเทื่อไปเที่ยวเรือก็จะซื้อมา ก็มีสีที่ชอบๆอยู่บ่กี่สีดอก ดินสอเขียนคิ้วบ่คะดินสอเขียนคิ้ว10บาทตลาดนัดถ้าพี่น้องเห็นเนี่ยจะฮู้เลยว่าของจริงค่ะ10บาทตลาดนัดนะคะซื้อมาจากเมืองไทยนะคะ แต่ว่ามักแบบนี้หลายที่สุดแบบนี้ใส่ดีที่สุดนะคะ10บาทตลาดนัดตะกี้ขาย5บาทนะคะนี่คือเครื่องสำอาง นี่แหละวิถีชีวิตของแม่ไหย่น้อยบ่มีอิหยังมากมายมีเท่านี้ที่ใส่นะคะแป้งศรีจันทร์ อันนี้ก็ไปซื้อมาเพราะว่าแป้งหมดก็เลยไปซื้อร้านพม่ามาก็บ่ทันได้ใช้ซ้ำเปิดตลับแล้วบ่ทันได้ใช้แป้งในตลาดนัดอะใช้ดีกว่านะคะอันนี้ตลาดนัดแม่ไหย่น้อยจำบ่ได้ว่าบ่กี่บาทดอก40กว่าบาทหรือ50กว่าบาทเนี่ยจำบ่ได้นี่ใช้จนเกลี้ยงแล้วนะคะสิเกลี้ยงแล้ว ใช้จริงๆก็คือใช้แป้งตัวนี้ล่ะค่ะนี่เบอร์2นะคะ มันหมดมันเกลี้ยงแล้วก็เลย เก็บไว้แต่เอากระจุกมันแต่ซองนั่นซองนี้ซื่อๆหมดกระตานนี่ก็สามศาสตร์จังสิแต่งตัวเทื่อหนึ่งนี่แหละเครื่องสำอางมาดามน้อย บ่มีดอกค่ะอันที่แพงๆหรูๆอันที่ว่าสิเป็นเท่านั้นเท่านี้บ่มีนะคะบ่มีในหนังหน้าแม่ไหย่น้อยนี่แต่งหน้ากันนี่แหละค่ะที่ปัดแก้ม15บาท ดินสอเขียนตาก็40กว่าบาท ดินสอเขียนคิ้ว10บาท นะคะ บ่ได้มีหยังมากมายแพงแน่ก็มีแป้งชีเน่กับลิปสติกเท่านั้น ชีเน่ก็ซื้อมาจากเมืองไทยเวลาแม่น้อยไปเมืองไทยแม่น้อยก็จะซื้อมาประมาณที่ละ โหล ย่างเข้าห้างเอาย่างเข้าอันเซเว่นอีเลฟเว่นนี่พนักงานยิ้มเลยเพราะว่าหยิบนี่หยิบจนเขาแนมนะหยิบจนมันหมดแถวนะคะ หยิบออกมาจนหมดแถวแล้วก็ดินสอเขียนคิ้ว แบบนี้นะคะ อยู่ในเซเว่นอีเลฟเว่นมีมันสิเป็นซองซองหนึ่งมี2แผงแม่น้อยจะหยิบขึ้นมาเลย10แผง10แพ็คอันนี้ก็หยิบมา10แพ็คนะคะเวลามื้อสิกลับสิเข้าเซเว่นแล้วก็สิซื้อของซุมนี้นะคะ ชีวิตบ่มีหยังหลายไปเมืองไทยก็หอบเสื้อผ้ามาจากเมืองไทยนะคะไปเพชรตินัมถ้าก่อนสิเดินทาง2มื้อเดินทางกลับมาสวีเดน2มื้อสิเข้ากรุงเทพเปิดโรงแรมอยู่แล้วก็ มื้อหนึ่งมื้อใส่ใน1วันน่ะวันหนึ่งน่ะหมดมื้อเลยสิหมดเวลาอยู่กับเพชรตินัมนะคะกับแท็กซี่เพราะรถมันติด ก็สินั่งรถจากโรงแรมมาเพชรตินัมแล้วก็ซื้อเอาให้มันพออยากได้หยังซื้อเอามันครบแต่ว่าต้องเบิ่งว่ากระเป๋าเจ้าของเหลืออีกจักน้ำหนักจักเท่าใดจังสิเอาได้นะคะจากนั้นก็กลับไปโรงแรมไปหานางแพ็คของพอมื้อต่อมาเครื่องบินสิออกประมาณตี 1 มื้อที่สิเดินทางนั้น ยามมื้อเช้าก็สิไปตลาดนะคะ ไปตลาดสด นั่งรถไปตลาดสด ไปหาซื้อเอาของอีสาน อีสานสารพัด ข่าตะไคร้ ใบมะกรูด อันนั้นอันนี้ อันแนวบ่มีในนี่แหละ ซุมของอาหารอีสานของแม่ไหย่น้อยเนี่ย แม่น้อยก็จะซื้อมา เสร็จแล้วก็จะซื้อมีดมาอันนึง มีดบางประมาณ 10 กว่าบาท มาฮอดโรงแรมก็สิมานั่งตะไคร้นะ ก็สินั่งซอย ซอย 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 ซอยแบบว่าไปทำมาตำแจ่วกับซอยแบบไว้ใส่กับอัน ใส่ต้มใส่หยังจั่งซี้นะ ซอย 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 แล้วก็กระดาษหนังสือพิมพ์ห่อ แล้วก็แพ็คๆ ยัดใส่กระเป๋า ส่วนพวกผักพวกหยังนี่ ส่วนผักสดนี่บ่ค่อยซื้อดอก นอกจากจะเป็นพวกบักกอก บักเขือเหลือง บักเอิก แมงดา พวกแม่นมา อันซุมที่ว่ามันหายากๆ แล้วก็บีงัวนะคะ บีงัวนี่สิซื้อมาจากคลองเตยเลย ไปซื้อเป็นพกมาเลยนะคะ แล้วก็มาจ้างร้านขายอาหารอีสานอยู่หน้าโรงแรมนะคะ ต้มให้แล้วก็กรอกใส่ขวดเป๊ปซี่ แล้วก็ห่อใส่กระดาษหนังสือพิมพ์ แล้วก็เฮ็ดมา แล้วก็เอาใส่ในหลุม ใส่ในซอกระหว่างเสื้อผ้านะคะ ถ้าไปเมืองไทยจริงๆ แม่ไหย่น้อยสิใส่เสื้อผ้าเท่าที่พี่น้องเห็นอยู่ในคลิปอยู่ในบ้านนะคะ แม่ไหย่น้อยจะมีเสื้อยืดอยู่บ่ถึงบ่กี่โตหรอกค่ะ สี่ห้าโต กางเกงยืดลายๆ ยังๆ ตัวละ 70 80 บาทเมืองไทยน่ะนะ แม่น้อยก็ใส่จั่งซี้ แล้วไปเมืองไทยแม่น้อยก็เอาชุดซุมนี่แหละไปใส่อยู่เมืองไทย พอใส่เสร็จแม่น้อยก็เอาชุดซุมนี่แหละกลับมา บ่ค่อยได้ใส่เสื้อผ้าอิหยังมากมาย อยู่นี่ก็ใส่เสื้อผ้าที่เห็นถ่ายคลิปใส่เสื้อไปเที่ยวเชียงหมอกเชียงใหม่ กางเกงลายๆ นั่นก็คือใส่อยู่ในบ้าน แล้วไปเมืองไทยก็เอาซุมนี่แหละไปใส่อยู่เมืองไทย พอใส่เสร็จก็หอบกลับมานำคือเก่านะคะ เป็นคนที่ใช้วิถีชีวิตง่ายๆ ก็สิมีบ้างที่ซื้อชุด อาจจะเป็นชุดแซกชุดหยังใส่ มื้อใดคิดมันก็อาจจะใส่งามๆ ไปกินข้าวในร้านอาหารกับพ่อใหญ่บ้างเป็นบางครั้ง แต่โดยมากแล้วจะใช้ชีวิตแบบเสื้อยืดกางเกงยืด เพราะว่าชีวิตต้องแบกกระเป๋าในการเคลื่อนย้ายจากจังหวัดหนึ่งไปอีกจังหวัดหนึ่งนะคะ ก็สิเสื้อยืดกางเกงยืด สะพายกระเป๋าเป้หน้าหลัง แล้วก็มีกระเป๋าเดินทางใบใหญ่ใบหนึ่ง สำหรับตัวพ่อใหญ่ก็เสื้อยืด กางเกงขาสั้น รองเท้าแตะกันทั้งคู่นะคะ บ่มีดอกค่ะ สิแต่งตัวแบบใส่เสื้อเชิ้ต กางเกงยีน แต่งตัวดีๆ หล่อๆ มาดงมาดาม มิสเตอร์ไปยืนท่ารถทัวร์นี่บ่มีดอกค่ะ ไปสไตล์นั่นแหละค่ะ ให้คนแนมละดี ให้เขาเห็นว่าข่อยเนี่ยบ่มี แล้วให้เขาว่าข่อย พวกข่อยเนี่ย ฝรั่งขี้นกน่ะดีแล้วนะคะ บ่มีภัยมาหาตัวเองนะคะ นี่ก็หนึ่งการบอกเล่าสำหรับการใช้ชีวิตง่ายๆ ของแม่ไหย่น้อยนะคะ ให้เบิ่งทุกมุมทุกแนวแล้ว มีเท่านี้ล่ะค่ะ ด้วยรักจากใจ รักและจุ๊บๆ